สวัสดีครับชื่อเยียร์นะครับโชติทัศเจตทองลชัยครับรับบทเป็นดลพันธ์นะครับสวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับคาแรคเตอร์ของเยียร์เนี่ยก็คือตัวดลพันธ์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่คือรวยมาก <c oughs> เก่งมากฉลาดมาก <c oughs> แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับ ครับผมส่วนตัวของปอนะครับจะเป็นตะกล้องครับผมตะกล้องเป็นตะกล้องที่มีชื่อเสียงใน,นระดับหนึ่งในวงการตะกล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทําเท่านั้นนะฮะ <ừ. S 1> ใช่ก็จะมีความเป็นศินลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตะกล้องนะมันก็จบทางด้านศินลป์แล้วมามันก็จะมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ใช่คือชอบเล่นตัวด้วยใช่ครับคือ <laughs> ชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงานแล้วของคนในเรื่องนี้มาเื่นจุแตกที่เขาเม่นกิดจ้ะอ่าก็คือตัวผมเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แขถูกต้องครับแล้วก็ตัวดีตัว,นตวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจําของเอเจนซี่พี่แขเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะก็ะเลยอยากลองเขาใช้งานสักหน่อยก็เลยเลือกเรามาใช้ดูใช้เงินฟาดปึ้ง <laughs> ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับเ <laughs> เขาก็คงไมใช้ผมแน่นอนครับแล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเรา ป็นยังไปเลยไม่ยังยังไม่ไปย,ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอร์มก็จะมีความความหญิงทนงในตัวเองแต่เขาก็เขา,าเรียกว่าอะไรอ่ะเสนอมาในราคาที่แบบว่าต, Subs, ต้องไปต้องไปดูดูวันวันนี้คือที่ก็น่าจะมีมีวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัเเวเท่าไหร่เออเขามีเลทค่าตัวของเขาแน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมาถ้าไม่มากพอไม่มากพอ เคยพูดไปแล้วว่าเลิฟซีนของลูกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตรจารย์ศาสตราจารย์เอ้ยไม่กินนะนะตัวทำไมทำไมไม่มีชื่อด็อกเตอร์วะด็อกเตอร์ศาสตราจารย์คือรแต่ว่าด็อกเตอร์อ่าขั้นไหนจะไล่ระดับปะคือจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าทุกที่ไปหมดทุกที่จริงๆ EP แรกอ่ะบอกเลยว่าคู่เนี้ย จิบจิบแบบนี่มีอะไรเลย <laughs> แต่เหมือนาเพิ่งพบรักพบปะแต่ว่าอีพีถัดไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ<ร>คือค<ร>ไม่รู้ว่าครูต้าสัรหาโลเคชั่นมาให้ทําไมเยอะๆขนาดนั้นตื่นเต้นได้ทุกที่ใช่ครับแล้วก็เอ็นซี MC ถือว่าเดือดมากร,ราดเดือดมากถ้าดูจากเทเลอร์เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวนอีพีที่เพิ่มขึ้นแสดงว่ามี จะพูดอย่างนั้นก็น่าจะได้อยู่ป่ะเกือบเกือบทุกอีพีครับเกือบเพราะว่าคู่นี้ดําเนินเรื่องด้วยแพชชั่นแพชชั่นฮะเราดําเนินความความสัมพันธ์ด้วยแพชชั่นล้วนๆเม่อก้าบอกว่าเขาเป็นระดับการเรียนรู้สมั่แต่เราเฝิกมาก็คือใส่นวลเลยใช่เอ็กเตอรเลยครับผมเอ็กเตอรเลยคือจริงๆเนี่ยเราต้องสอนคู่นั้น บางทีเราเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบแบบต้องแก้ตรงนี้<อ>นิดน,นึงนะน้องต้องทำแบบนี้นะคะ <laughs> พี่ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ,ะสนุกครับสนุกมากสนุกมากรู้สึกยังไงตอนตอนทำงานตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อยๆคือคือที่เนี่ย อาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานไว้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกพี่ <laughs> แล้วก็ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับใ <c oughs> ช่คาดหวังอย่างไงบ้างครกับซีรีส์นี้คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอนจอยไปกับมัน <c oughs> เพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่า จริงเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้ได้กลับไปเยอะมากมันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต,ต้องได้กลับไปแน่นอนใช่ฝากซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหนโอเคฝากกันเลยก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทุกวันเสาร์แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชันอันคั้นะครับทางไอยี่นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ ขอบคุณนะคะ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 